จ้า ได้ จ้ะ สวัสดีครับสวัสดีนะครับ คุณคุณที่เข้ามารับชมช่อง กาแฟกับลุงนะครับคลิปนี้เป็นคลิปพิเศษหน่อยนะครับเพื่อเป็นแนวทางสนับสนุนกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ตามคำขอครับเลขบอกมานะครับ บนเก้าหนึ่งห้านะครับวิ่งห้ากับหก ล่างเน้น สองตัวบนครับสองตัวบนหนึ่งห้านะครับ เน้นกลับตัวด้วยนะครับหนึ่งห้าห้าหนึ่งนะครับสำหรับแนวทางล่างนะครับผมแนวทางล่าง นะครับแนวทางล่างนะครับ หนึ่งหกสองหกสาม หนึ่งหกสองหกสามห้าสามหกนะครับ สำหรับหนึ่งหกสองหกสามห้าเป็นตัวกันนะครับ ล่างนะครับไม่ต้องกลับแต่เน้นสามหกนะครับล่างตรงๆไม่ต้องกลับเน้นนะครับงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายน นะครับสองห้าหกสี่นะครับ นะครับ จัดให้ตามคำขอนะครับเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับผม ลุงก็ไม่รู้ว่าจะออกอะไรนะครับ นะครับผม ฝาก ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปดีๆด้วยนะครับผม นะครับ นะครับผม เลขบอกมานะครับ ตามคำขอนะครับ คลิปพิเศษนะครับ ก่อนหวยออก ประมาณสามวันนะครับพบกับ คลิปพิเศษช่องกาแฟกับลุงได้นะครับผม นะครับเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ สวัสดีนะครับสวัสดี ช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะครับผม และกดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เผื่อ มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ จะได้รับการแจ้งเตือนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ สวัสดีนะครับสวัสดีและ ชมได้ท้ายคลิป นะครับท้ายคลิป นะครับผม เลขบอกมานะครับผมสวัสดีนะครับสวัสดีขอให้โชคดี ร่ำรวยทุกๆคนเลยนะครับ